ช่องคนหลังเขาสวัสดีทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมเข้ามาอยู่ในป่านะครับ มาดูควาย เหมือนเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ ผมก็จะมานอนค้างที่นี่นะครับผมมาค้างหนึ่งคืนนะครับผม แล้วก็ ผมจะให้ทุกคนดูนะครับผมว่าวันนี้ผมมาค้างนี่ผมเตรียมอะไรมาบ้างนะครับผมอุปกรณ์ของผมก็ อยู่ข้างหลังนั่นแล้วนะครับผมที่เตรียมมา ก็ของใช้จำเป็นสำหรับคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวค้างคืน หนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้ก็จะออกจากที่นี่ไป นะครับผม โอเคตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงครับไฟก็ยังไม่ได้ไปหานะครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูก่อนว่าผมเตรียมอะไรมาบ้างเนาะ โอเคเราไป ดูกันเลยครับทุกคนว่าผมเตรียมอะไรมาบ้างเนาะโอเคครับ เอาละครับทุกคนครับ นี่ก็คือสิ่งของที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับผม ผมเตรียมหลักๆนะครับ ผมจะเอาออกมากองไว้ตรงนี้หมดแล้วนะครับผม แล้วก็มันมีอะไรบ้างครับ โอเค นี่ยานะครับ ยาที่เตรียมมาเผื่อว่ามีควาย มีแผล มีหนอนเนาะ แล้วก็พอดีช่วงนี้ควายก็เกิดลูกใหม่นะครับผม ก็เตรียมยาสามัญวันนี้ให้มาเผื่อด้วยนะครับผม แค่นี้เนาะ แล้วก็ไฟฉายนะครับผม ไฟฉายพอมาอยู่สองนะครับทุกคน เอามาอยู่สองตัว เพราะมันมืดมากนะครับ ในป่าเนี่ย ทางมืด โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ข้าวสารนะครับผม ข้าวสารก็มา 1 ลิตรนะครับ 1 ลิตร แล้วก็อันนี้เกลือครับ เกลือสำหรับให้ควายกินเนาะ เผื่อเจอควาย แล้วก็อันนี้กาแฟครับ กาแฟ มาม่าสองซองนะครับผมทุกคน เผื่อว่าหาผักหาอะไรไม่ได้ก็เอามาม่านี่เป็นกับข้าวแทนนะครับทุกคน ก็นี่ก็ข่าครับ ข่า โอ้ย ไม่ใช่ข่าครับทุกคน <laughs> พูดผิด ตะไคร้ครับ ตะไคร้ ก็อันนี้ก็เครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงพวกหอมแดง พวกพริกอะไรพวกนี้ผมตำมาเรียบร้อยแล้ว ที่จริงมันอยู่รวมกันครับ เมื่อกี้ผมมารื้อ ก็น้ำมันนะครับ น้ำมันก็ใส่ขวดนี้ นี่ก็วอสื่อสารนะครับผม วิทยุสื่อสาร ไว้สื่อสารกับพรรคพวก หรือว่าเพื่อนๆ ถ้าเขาได้มาก็จะได้ติดต่อกันง่ายนะครับ โอเค ก็มันไม่มีคลื่นเนาะ มันเข้ามาลึก ก็เลยเตรียมไว้เผื่อครับ แต่มันไม่ค่อยมีใครเข้ามาครับผม เตรียมเผื่อ เผื่อจะได้สื่อสาร อันนี้ข้าวครับ ข้าวเที่ยงของผมนะครับ แล้วก็ยากันยุงทุกคน ก็ชาดำนะครับ ผมชอบดื่มชาดำ ผมก็เตรียมมาด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นยานะครับ ยาดองนะครับผม โอเค หลักๆก็จะเตรียมมาประมาณนี้นะครับทุกคนครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงแล้ว ผมออกมา 6 โมง ตอนนี้ก็ 11 โมง 22 นะครับผมทุกคน ก็มาค่อนข้างไกลนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มา ไม่ได้มานี่ก็ค่อนข้างนานอยู่ครับ พ่อมาครับผม แต่พ่อมาอยู่อาทิตย์ที่แล้วก็พ่อมาครับผม ครับ บริเวณโดยรอบแคมป์นะครับผม โอเค วันนี้ผมนี่เป็น 2-3 เดือนแล้วไม่ได้มา เดี๋ยวพ่อนี่มาอยู่สองสามรอบแล้วนะครับผม บนดอยครับ มาลึกมากนะครับผม ไม่มีคลื่น ไม่มีสัญญาณ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม นี่ก็จะนอนที่นี่สักหนึ่งคืนนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็มาคนเดียวนะครับผม มาคนเดียว โอเค หลักก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้กับข้าวก็พร้อมแล้วนะครับผม กินข้าวก่อนนะครับทุกคน ยอด สุดยอด อื้อหือ มาทุกคนครับ นี่ก็เจอกันตอนเช้าๆนะครับผม เมื่อวานก็ตามหาควายทั้งวันไม่เจอนะครับผม แต่วันนี้ก็ผมมาหาแต่เช้าเลยนะครับผม ผมก็มาเจออยู่ข้างบนแคมป์ นิดนึงนะครับผม เดินขึ้นมานิดนึงก็เจอ อยู่ข้างหน้าเลยครับข้างหน้านะครับ หน้านี่ ซื้อซื้อ ซื้อเฮ้อเฮ้อซื้อ ต้องเอ่ยชื่อมันครับ ซื้อซื้ออ่ะอ่ะซื้อซื้อ มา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  มาอยู่นี่เองเหรอลูกโอ้ ตามหาตั้งนานอ่ะซื้อซื้อ อ่ะ มามานี่ครับทุกคนครับ นี่มันเกิดลูกใหม่โอ้มีควายตัวผู้ตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเกลือให้มัน นี่ครับ ผมจำเสียงผมได้แล้วซื้ออ่ะซื้อซื้อ นี่ซื้อซื้อ ไปไหนที่เกิดใหม่ไปไหนอ๋อเนี่ยที่เกิดใหม่ครับ ที่เกิดใหม่ตัวนึงครับ เกิดใหม่นี้ ตอนนี้ครับตอนนี้เกิดใหม่ ตอนนี้นี่เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะเกิดครับตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวให้ทีละคนอ่ะ ข้างหลังก็มีมาข้างหลังก็อ่ะข้างหลัง เกลือ อ่ะกิน เกลือกินเกลือเร็ว อ่ะ เฮ้ย อย่าทำกันนะอย่าขวิดกัน จะกินก็แล้วแต่นะจ๊ะ น่าไปเลย พอละ รอบนี้ก็เจอใกล้ๆแคมป์นะครับผม หาเมื่อวันทั้งวันก็ไม่เจอ ก็ รอบนี้ก็มีเกิดใหม่หนึ่งตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวจะมีอีกสัก 2-3 เดือนก็น่าจะเกิดอีก หนึ่งตัวนะครับปีนี้น่าจะเกิด2ตัวครับ ผม ตอนนี้เกิด เอามาหาเอามาเจอก็เกิดแบบนี้มันเกิดแล้วนะครับผมเกิดในป่า ตอนนั้นพ่อ มาดูเนาะมันก็เกิดละ แต่รอบนี้ก็ผม มาจากเชียงใหม่เนาะมาจากเชียงใหม่แล้วก็มาดูเองที่แม่ฮ่องสอน ครับผมวันนี้ก็มานอนหนึ่งคืนเมื่อวานทั้งวันไม่เจอครับ เพิ่งมาเจอวันนี้นะครับทุกคน ก็ทริปหาควาย ของช่องคนหลังเขานะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับ รอบนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน วันนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกคนครับ สวัสดีครับ